สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ชมเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รุ่นฉลองมณฑปนะครับ ปี 2514 นะครับ เนื้อเงินครับผม เนื้อเงินนะฮะฉลองมณฑปเนื้อเงินนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ฮะสวยงามครับผม เป็นเนื้อเงินนะครับ องค์นี้นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปมณฑปนะครับ นี่ครับนี่ฮะขยายให้พี่น้องดู อันนี้แสงธรรมชาตินะครับ แสงธรรมชาติตอนเช้าเช้า นี่ครับ สวยไหมครับ พี่น้องครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินครับ เนื้อเงิน นี่ครับ เนื้อเงินก็อย่างนี้แหละครับ ผ่านการเวลาก็จะมีลักษณะของคราบสีดำนะฮะ นี่ครับ ให้เห็นให้พี่น้องเห็น แสงธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ แสงธรรมชาติ นี่ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม